เสียงรบกวนในหูเป็นอาการที่เราได้ยินเสียงรบกวนที่อยู่ในหัวหรือในหูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีเพียงเราเท่านั้นที่จะได้ยิน ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่เสียงจากภายนอกค่ะ เสียงจะมีหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น เสียงแหลมวิดวีด เสียงเหมือนจิ้งหรีด คลิกคลิกหึงหึงคล้ายลม เสียงอู้อู้ เสียงพึบพับ เสียงซ่าซ่า เสียงสะท้อน เสียงก้อง หรือตุ๊บตุ๊บฟู่ฟู่ตามจังหวะการเต้นของชีพจร มักเกิดจากประสาทหูเสื่อมตามวัยเมื่ออายุมากขึ้น ประสาทหูเสียจากการอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง ประสาทหูถูกทำลายจากการกินยาที่เป็นพิษต่อหู รวมไปถึงเกิดจากท่อยูสเตเชียนที่ปรับความดันในหูชั้นกลาง มีการทำงานที่ผิดปกติ ขี้หูอุดตัน เยื่อแก้วหูทะลุ หูน้ำหนวก หรือเกิดจากการเปลี่ยนแรงดัน ถ้ามีเสียงในหูไม่หายสักที ควรรีบมาพบแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุ และรักษาตามสาเหตุก่อนจะสายเกินแก้นะคะ